ในโลกที่เงียบงัน มีเพียงเสียงจากวิทยุเก่าที่ยังไม่ยอมเงียบตาม ที่นี่สถานี 9 ถ้าใครได้ยินที่นี่ปลอดภัย ชายคนหนึ่ง ผมสีเทายุ่งเหยิง หน้าตาอิดโรย สวมเสื้อโค้ทขาดๆ เขารีบเก็บของแฉลงอาหาร กระป๋อง สมุดจดเล่มหนึ่ง และออกเดินทาง เดินข้ามเมืองที่ไม่มีผู้รอด มีเพียงเสียงเท้าของศพที่ไม่เคยหยุดเดิน ในที่สุดเขาก็มาถึง สถานีวิทยุร้างบนเนินเขา ประตูเปิดแง้ม เปื้อนเลือด เขาเดินเข้าไป ห้องส่งที่ยังอุ่นราวกับมีคนเพิ่งจากไป วิทยุยังส่งเสียง แต่ไม่มีใครอยู่ที่นั่น แล้วมันก็โผล่ ร่างสูง ซีดยืนนิ่ง รอยยิ้มกว้างผิดมนุษย์ และอีกหลายร่าง ค่อยๆเดินออกจากเงามืด ใส่เสื้อเหมือนผู้รอด แต่ดวงตาไม่มีชีวิต หนึ่งในนั้นเดินไปกดไมค์แล้วพูดด้วยเสียงมนุษย์ ที่นี่สถานี 9 ถ้าใครได้ยิน เขากรีดร้อง แต่เสียงนั้นก็ยังออกอากาศ รอเหยื่อคนต่อไป